เราถ่ายรูปล่มนะคะที่ถนน Drottninggatan เสร็จแล้ว เรากำลังจะเดินไปที่สวน Djurgården นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนน้ำผึ้ง MYBEEHONEY นะคะ ตอนนี้เราพาทุกคนมาอยู่ในเมืองนะคะ ถนน Drottninggatan นั่นเอง วันนี้จะพาทุกคนมาตามล่าหามุมสวยๆ ถ่ายรูปของเมืองสต็อกโฮล์มเนาะในช่วงฤดูใบไม้ร่วง <laughs> ที่มันเปลี่ยนสีอะวันนี้เราจะมาถ่ายรูปล่มข้างหลังนะคะ ถ้าวันนี้ชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เราจะได้หาที่ใหม่ๆมาให้ทุกคนได้เช็คอินกัน ร่มที่เราเห็นอยู่ข้างบนนี้นะคะ รู้ไหมว่าใครทำไม่ใช่สต็อกโฮล์มสตาร์หรืออะไรนะ เป็นร้าน Indiska ค่ะเขาทำดีมาก นี่เดี๋ยวพาไปดูร้าน โปรโมทให้เขาหน่อย นี่เป็น Umbrella Project ของ Indiska นะคะ หลังจากที่เราถ่ายเสร็จไป 1 ชุดนะคะ ก็มีสมาชิกมาเพิ่มค่ะ คุณแม่ลูกไม้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลูกไม้ and the family นะคะ ฝากกด subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
คุณแม่สวยมาก
ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วย
เราถ่ายรูปล่มนะคะที่ถนน Drottninggatan เสร็จแล้ว เรากำลังจะเดินไปที่สวน Djurgården นะคะ เป็นเกาะเลยที่มีต้นไม้ใหญ่มากสมัยก่อนเนี่ย ก่อนนั้นนะพระราชาเขาเก็บไว้เพื่อที่จะล่าสัตว์ เราเปลี่ยนใจแล้วนะคะ เราจะไม่เดินไปที่ Djurgården เพราะว่าคิดว่าน่าจะใช้เวลาแบบนาน ก็เลยนั่งรถ tram ไปนะคะ สาย 7 จากหน้าโอเลียนและอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่อยากเดินไปเพราะว่าเรากลัวว่าแสงอาทิตย์มันจะหมดนะ ช่วงนี้ก็ฝนตกอะไรด้วยเนาะ ก็เลยว่าจะมาไม่มาหลายวันแล้วนะคะ วันนี้แดดออกเราก็เลยต้องรีบมานะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาแบบ เกือบบ่าย 3แล้ว เราก็เลยต้องมา เราก็ต้องรีบไปให้ถึงจุดหมายก่อนที่ พระอาทิตย์จะตก โหนี่คนถ่ายรูปตรงนี้เยอะมากจ้า ก็ ฝากไว้เท่านี้นะคะสำหรับการมาตามล่าหา location ต่างๆ แล้วก็ใบไม้ที่เปลี่ยนสีนะคะ ก็ถ้าใครชอบวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ไว้คลิปวิดีโอหน้ามาเจอกันใหม่นะคะ แล้วก็ใครอยากให้ทำวิดีโออะไรอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย